เออ
หนึ่ง สอง สาม
อุ้ย โพดอีหลี
ป๊าด โพดโพแท้บัด
เออ
อีหยังละบัด ปื้อ ว่าแม่นดอกไม้
แม่อีหลีเด้อพี่น้อง
อะ พุ้นอีกด้านหลังพุ้น เบื้องหลังไปพุ้น ข้างหลังพุ้นก็แม่นเด้คุณยายพุ้น
ไป
ลงไปพุ้น
เออ นอนอยู่นี่ พุ้นพี่น้องพุ้น
อีหยัง
ยายสิซูมให้เบิ่งจ้ะ
มีแต่ดอกงามๆ เด้บัด
เออ
หลายโพดหลายโพงามปานดอกไม้
นั่นติจุนั่นงามทิพย์เอ้ย
จุนั่นงามสุดเนาะคุณยายเนาะ
นี่ซ้ำนี่ ยายมักซ้ำนี่ นี่ นี่จ้ะ ยายมักซ้ำนี่ พอดีเลยพี่น้อง เออ เออ โพดอีหลีเด้
โพดโพ โพดโพ
เออ ม้างป่าเลยนะทิพย์นี่
ม้างป่า เออ มีแต่เห็ด
มีแต่เห็ด ออก จังได๋สิได้ออกป่าเฮาบัดนี้ <laughs> สิฮอดสามวันนี้ทิพย์
เอา เก็บได้บัด ได้ ได้
ได้อยู่เนาะ
จ้ะ เก็บ
เก็บก่อนพี่น้อง
เก็บเด้อ เจ้าสิเอากลุ่มใดบ่ เอาบอกกระตาเจ้า เอาเก็บลงตาเลยคุณยาย
เออ เห็นไหม
เก็บลงตาเจ้าเลย เอา
เออ ตั้งเก็บลงตาเลยเนาะ นี่พี่น้องเฮาเก็บอันนี้
สิเต็มตาละพี่น้องเอ้ย
เต็มตารอบนี้พอดีละทิพย์เอ้ย
ข้อยสิเอาเด้อ หม่องดอกไม้นี่เด้อ
จ้า จ้า เอา เอา
หม่องงามๆ
เออ
พี่น้องเบิ่ง
หม่องอ้อๆ นี่
มา เอ้ย หม่องนี้แหม มันงามคือดอกไม้แหม มักหลายจังซี่คุณยาย
โอ้ มักขายยังไง
จ้ะ มันมักจังซี่แหม ไซส์เนี้ยพี่น้อง ข่อยมัก ขา เห็นบ่ ขาเห็ด หม่องนี้แฮงงามคุณยาย
ใช่เลย
เนี่ย
เออ นี่ชอบมักกันนี่จ้ะ ยายมักกินน้อยๆ กัน
นี่
หวาน
มัน ขาอวบ
ๆ แต่ยายชอบ แต่หลัง หลัง หลังได้หน่อย เก็บกระบังชาวบ้านเด้อ ยายก็ได้ นี่จ้ะ โอเคนะพี่น้อง นี่ คุณน่ะ พ่อนี่
เอาคลิปยาวก็ได้คุณยาย
สาม นี่แล้ว
3 นาทีถึงแล้วปะ
เออ เออ นี่พี่น้องกินมัน สาวเอา สาวเอาเฮา โอ้ย อยากให้มาเก็บนำเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่นี่แซ่บพี่น้องนี่ ใส่นี่แซ่บนี่ แซ่บคักแซ่บแน่นี่จ้ะ นี่พี่น้องเอ้ย
อ่ะ เก็บให้คุณผู้ชมข่อยเบิ่งดูบัด
เอา
พี่มาเอาพี่
นี่
นี่คุณยายนี่ สามดอกนี่งามงาม
ใส่
บ่เอาบ่ เฒ่าโพดบ่
เอา นี่เก็บให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำพี่น้อง
คุณผู้ชมข่อยเบิ่งนำ
เออ ท่านผู้ชมทิพย์ ท่านผู้ชม ยายกูด ได้บ่ทิพย์นี่
จ้ะ มันได้อยู่ได้น่ะ มันอัน
เออ
มันขึ้นซ้อนกัน มันเลยเป็นสีขาว จ้า บ่แม่นเชื้อราเด้
โอ้ ยายนี่ก็เอา อันนึงสิได้บ่นี่
มันเฒ่าจ้ะนี่
เออ อันนี้ได้อยู่เนาะนี่
ได้อยู่น่ะ
เออ นี่ ส่ำนี้ยายมักส่ำนี้
ในฮูน่ะงามอยู่เด้คุณยาย เจ้าเห็นบ่
โอ้
สามอันเขาบ่เอามาใส่กระต่าเขา
เอาอยู่ นี่
ใหญ่
นี่ ยายมักนี่ นี่พี่น้อง พุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ
เออ ไปบ่ถึงอันนั้น
เห็นมาเอาสิ งามค่ะพี่น้องเอ้ย
คานเด้อพี่น้อง คานบัดนี้ คานแล้ว อู้ย สามดอกนี่แม่ทิพย์
จ้ะ
อื้อ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย คานพี่น้อง <laughs> เพื่อท่านผู้ชมได้จ้าเด้อ โอเคพี่น้อง
เบิ่งจ้ะพี่น้อง อันเนี้ย พูด
เออ เต็มเลย
ยายกูก็สิเต็มตา เต็ม ทิพย์ก็สิเต็มตาเปิด
โอเคจ้า
หมานโพดหมานโพ เห็ดยังอันเนี้ยเต็มป่าอยู่เด้ เก็บทันได้เบิดพี่น้องเอ้ย ไป โพดโพ
ขี้มูกย่อย